สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับก็ขออนุญาตแบ่งปันข้อมูลนะครับแล้วก็อัปเดตในเรื่องของเงินพิเศษที่ต้องบอกว่าเป็นวงเงินนะครับเพิ่มให้ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับก็จะมีการได้รับอย่างต่อเนื่องแล้วกันนะสำหรับเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ แต่ที่สำคัญเนี่ยนะครับมีเงินพิเศษนะซึ่งต้องบอกว่าเป็นเงินเพิ่มให้ในเรื่องของการเพิ่มวงเงินซื้อให้กับทางด้านของผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเนาะนะครับ เพิ่มวงเงินครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐห้าร้อยบาทอีกสามเดือนครับกรมบัญชีกลางขยายเวลาเพิ่มวงเงินครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐห้าร้อยบาทไปอีกสามเดือนครับโดยการมอบให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณสิบสี่ล้านคน ให้เป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าห้าร้อยบาทไปอีกสามเดือนนะครับก็จะมีการโอนและจ่ายให้ในส่วนของวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกสี่ได้รับเพิ่มห้าร้อยบาทนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ได้รับเพิ่มอีกห้าร้อยบาทแล้วก็วันที่หนึ่งมีนาคมครับหกสี่ได้เพิ่มอีกห้าร้อยบาทเพราะฉะนั้นเดือนมกรากุมภามีนาสามเดือนเนี่ยนะครับก็จะรวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้ก็เป็นเงินเพิ่มพิเศษให้นะครับซึ่งไม่ได้ให้ตลอดเนาะเป็นแค่ช่วงสามเดือนครับเพื่อกระตุ้นนะครับให้การใช้จ่ายนะครับในเรื่องของไตรมาสแรกนะฮะอันนี้เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสำหรับนะสิทธิ์เดิมที่ได้อยู่แล้วนะครับก็จะมีผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีจะได้รับวงเงินสามร้อยบาทนะครับ ผู้ที่มีรายได้ สามหมื่น บาทต่อปีถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีจะได้รับวงเงินครับสองร้อยบาทอันนี้คือเป็นสิ่งที่ได้ประจำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเงินเพิ่มขึ้นมาให้ใหม่นะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับทีนี้เรามาดูวันที่หนึ่งมกราคมหกสี่เนาะจะมีการจ่ายอะไรบ้างนะครับวันที่หนึ่งครับก็จะมีสิทธิ์ที่ซื้อสินค้าอย่างที่บอกว่าตามกรอบวงเงินนะสองร้อยหรือสามร้อยบาทอันนี้อยู่ที่ช่วงของรายได้ จ่ายให้ทุกเดือนนะครับซึ่งไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ท่านจะต้องเอาบัตรเนี่ยไปไปรูดซื้อสินค้านะครับวันที่หนึ่งเหมือนกันครับก็คือเป็นโครงการพิเศษที่เพิ่มเติมให้ที่เรียกว่าขยายเวลามาให้นี่แหละเราเรียกว่าสิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อบวกให้อีกห้าร้อยบาทนะครับระยะเวลาก็มกราหกสี่ถึงมีนาคมหกสี่อันนี้นิดนึงนะครับเป็นเงื่อนไขอย่างที่บอกว่าก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดได้นะครับเราจะต้องเอาบัตรเนี่ยไปรูดนะครับเพื่อรูดซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้าที่เข้าร่วมรายการนะครับรวมไปถึงในส่วนของเอ่อเกี่ยวกับการใช้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครใช้ห้าร้อยบาทเนี่ยมกราคมหกสี่มันยังไม่หมดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ทบไปในเดือนกุมภาพันธ์นะอันนี้แตกต่างกันนิดนึงนะแยกกันให้ดีแล้วก็ให้เข้าใจ แต่ในลักษณะนี้นะครับอย่างที่บอกว่าโดยส่วนมากเนี่ยนะฮะไม่ไม่เหลือแล้วก็ไม่พอด้วยซ้ำนะในเรื่องของการใช้ในในแต่ละเดือนเนาะอ่ะเป็นการแบ่งปันนะครับโครงการเรียกว่าเพิ่มกำลังซื้อสามเดือนนะนะครับวันที่หนึ่งเหมือนกันครับก็คือค่าโดยสารวงเงินห้าร้อยบาทครับอันนี้ก็ระยะเวลาก็คือทุกเดือนนะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้เป็นส่วนลดแล้วกันนะนะครับ ต่อมาครับค่าก๊าซหุงต้มอันนี้สี่สิบห้าบาท ในช่วงระยะเวลาการใช้เนี่ยนะครับก็คือสามเดือนต่อครั้งไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับเป็นส่วนลดนะนะครับ ต่อมาครับผมวันที่สิบแปดมกราคมนะครับก็จะมีค่าไฟฟ้านะครับอันนี้นะฮะไม่เกินสองร้อยสามสิบบาทนะครับได้ทุกเดือนสิ่งที่หลายท่านถามมานะครับในในค่าไฟฟ้าเนี่ยนะฮะที่มีการโอนเข้าให้วันที่สิบแปดเนี่ยเราจะต้องมีการจ่ายนะเขาเรียกสำรองเงินไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าถูกต้องตามเงื่อนไขนะทางด้านของระบบก็จะโอนคืนให้อันนี้สามารถกดเป็นเงินสดได้แต่จะต้องสมัครนะครับในปีงบประมาณใหม่เนี่ยหลายท่านก็สอบถามท่านก็ไปสมัครนิดนึงนะในเรื่องของค่าไฟฟ้านะครับวันที่สิบแปดมกราคมหกสี่เหมือนกันเนี่ยนะครับก็จะมีค่าน้ำประปาเหมือนกันไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้ได้ทุกเดือนสามารถกดเป็นเงินสดได้เราจะต้องไปสมัครรับสิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับต่อมาครับวันที่ยี่สิบสองนะครับก็เพิ่มเงินให้กับกลุ่มผู้พิการวงเงินสองร้อยบาทนะครับเข้าวันที่ยี่สิบสองเนาะนะครับก็เข้าทุกเดือนเหมือนกันนะครับก็กดเป็นเงินสดได้ส่วนใครที่จะได้รับนะครับเงินเพิ่มนะในเรื่องของกลุ่มพิการก็จะต้องไปสมัครรับสิทธิ์เช่นเดียวกันเนาะคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับเอาละนะคะนี่ก็เป็นในเรื่องของรายการที่แจกแจงหรือเขาเรียกตารางเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมกราคมหกสี่ทวนอีกรอบนะครับวันที่หนึ่งนะครับก็สิ่งที่เราได้นะก็คือวงเงินซื้อสินค้าซึ่งแน่นอนว่านะครับใครที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทท่านจะได้รับสามร้อยบาทนะส่วนใครที่ได้มากกว่า สามหมื่น บาทจนถึง หนึ่งแสน บาทก็จะได้รับสองร้อยบาทต่อเดือนนะครับบวกกับในเรื่องของโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับอันนี้ก็เป็นสามเดือนอย่างที่บอกไปเดือนละนะครับห้าร้อยบาทมกรากุมภามีนาหกสี่ก็จะมีการจ่ายให้ในวันที่หนึ่งนะครับต่อมาครับค่าโดยสารนะครับก็จะได้ห้าร้อยบาทนะครับเป็นวงเงินนะระยะเวลาก็นะครับทุกเดือนนะครับการหุงต้มนะสี่สิบห้าบาทระยะเวลาก็สามเดือนต่อครั้งนะครับอย่างที่บอกไปนะวันที่หนึ่งมกราคมซื้อสินค้าวงเงินเพิ่มกำลังซื้อค่าโดยสารรวมไปถึงการหุงต้มอันนี้นะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะนะครับต่อมาวันที่สิบแปดมีสองรายการที่จะได้รับนั่นคือค่าไฟฟ้ากับค่าน้ำประปา วันที่ สิบแปด ครับก็จะมีค่าไฟฟ้าเนี่ยนะครับไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทนะครับค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท อันนี้ได้ทุกเดือนเหมือนกันนะฮะสามารถกดเป็นเงินสดได้รวมไปถึงในเรื่องของการที่จะต้องนะครับสมัครหรือเขาเรียกลงทะเบียนอัปเดตข้อมูลของท่านเพื่อจะต้องรับสิทธิ์ในเรื่องของค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปานะครับและวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกสิบสี่ นะครับอันนี้ก็จะมีในกลุ่มของเอ่อเงินเพิ่มนะของเงินของกลุ่มผู้พิการนะครับได้ สองร้อย บาทนะครับอันนี้ก็จะกดเป็นเงินสดได้นะก็ต้องสมัครรับสิทธิ์เหมือนกันนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นการสรุปให้ท่านได้รับทราบข้อมูล เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของมกราคมถึงมีนาคมจะได้รับเงินนะครับที่เขาเรียกว่าเพิ่มกำลังซื้อกับวงเงินรูดสินค้าเนี่ยนะครับวันที่หนึ่งมกราก็จะได้รับ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบสี่ก็จะรับ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทและวันที่หนึ่งมีนาคมก็จะรับ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะแบ่งปันและอัปเดตนะครับอธิบดีกรมบัญชีกลางเผยว่าถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะที่รัฐบาลมอบให้แก่ประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยเพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อสินค้าอุปริโภคและบริโภคนะครับเงินที่ได้นี้นะครับกดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับวงเล็บกด เอ ที เอ็ม ไม่ได้จะต้องใช้กับเครื่องชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือชำระที่ร้านธงฟ้านะครับเหมือนเอ่อตามที่เคยชำระอยู่แล้วไม่สามารถสะสมนะครับไปใช้ในเดือนถัดไปได้จำเป็นต้องรูดซื้อสินค้าให้หมดภายในเดือนนั้นๆนะครับอ่าอันนี้เป็นการแบ่งปันข้อมูลกันนะครับเพื่อจะให้รับทราบข้อมูลนะครับขอบคุณข้อมูลกรมบัญชีกลางครับที่แบ่งปันข้อมูลกันนะฮะให้ได้รับทราบข้อมูลกันถ้าอย่างไรอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับท่านสามารถที่จะโทรสอบถามได้ที่กรมบัญชีกลางครับเบอร์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการเท่านั้นนะครับอ่าโอเคนะครับก็ขออนุญาตนะเขาเรียกว่าวันที่ สามสิบเอ็ด จะสิ้นปีนะฮะจริงๆก็เป็นวันสิ้นปีนะในส่วนของเอ่อเดือนธันวาคมนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เริ่มศักราชใหม่ปี สองห้าหกสี่ ยังไงก็ขออนุญาตสวัสดีนะครับสิ่งที่ดีๆในปีนี้ก็ขอให้เป็นทุนทรัพย์นะครับต้นทุนนะฮะไปในปีหน้าส่วนสิ่งที่ไม่ดีก็อย่าเก็บแล้วก็นำไปนะครับในปีหน้าก็จะให้พวกเราหมดทุกข์หมดโศกรวมไปถึงมีโชคลาภนะครับในปีหน้าสิ่งสำคัญนั่นคือการลงมือทำผลลัพธ์ก็จะเกิดจากการที่เราลงมือทำนะครับไม่ได้เกิดจากการแค่คิดอย่างเดียวก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับปีหน้าแล้วลุยกันใหม่ทางช่องเราเช่นเดียวกันครับก็จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อจะเป็นมิตรคู่คิดกันไปนะครับแบ่งปันความรู้ประสบการณ์อันน้อยนิดเติมเต็มนะฮะในสิ่งที่มีประโยชน์นะครับให้กับทุกท่านได้รับข้อมูลข่าวสารกันอย่างนี้ อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราแบ่งปันแบบนี้ให้กับท่านได้รับทราบข้อมูลกันครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ